ย้ายโลเคชั่นกันมาที่ สถานีราชบุรีนะครับ ตรง นั้นเสียงดังนะครับ ผมรับกิ่งครับ คนขึ้นหนึ่งห้าก็ เยอะพอสมควรนะครับ ไฟสว่างจ้ามาเลยนะครับ
ถ้าได้เป็นนอนที่นอนอีกได้ ตรงนี้ก็ดีเห็นรถไฟชัด
คิว วาย ห้าสองสี่สองครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานียะลาครับ
จอดสิบนาทีนะครับ วันนี้ล่าช้ามา ล่าช้ามา ประมาณห้านาทีหกนาทีนะครับ ออกกรุงเทพอภิวัฒน์มา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ ถึงที่ราชบุรี สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามแต่ แต่ วันนี้ล่าช้า แล้วก็จะถึงที่ <coughs> ยะลาพรุ่งนี้นะครับตอน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ ยาวใช้ได้นะครับ เรา วาร์ปมาอยู่ ทาง ด้านหน้าของ ขบวนหนึ่งหกเก้านะครับเนี่ยครับ ยาว อยู่นะครับ มีตู้เขียวด้วย เราเวลาออกนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า
จะออกแล้วนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลาครับ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้านะครับโปรดขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับอีกสักครู่ขบวนรถขบวนนี้จะได้กำหนดเวลาออกจากสถานี
จะออกแล้วนะครับ มีพชบชสจอดอยู่หนึ่ง ตู้นะครับตรงนั้น โอเค เปิด ปิด แล้วนะครับ กำลังจะออก
บนรถเร็วหนึ่งหกเก้าออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีเพชรบุรีสถานีชะอำและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
สถานีต่อไป ปากท่อนะครับ เพชรบุรี ชะอำ หัวหิน วังพง ปราณบุรี ประจวบนะครับ ก็จอดเยอะนะครับขบวนนี้ นี่ครับผู้โดยสาร แน่นเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยตู้นอนชั้นสองครับ ออกสถานีราชบุรีไปเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ